กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับช่วงคอหอยลูกกระเดือกที่ตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วกับข่าวคราวในแวดวงยานยนต์มากมายครับผมคุณตั๊ก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเรื่องของ Saab ที่แบบมันเหมือนจะตายไปแล้ว
อืม
เดินโดนแบบว่ารถถูกทำลายรุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า
ครับผม
Saab ฟื้นคืนชีพมาแล้วคุณเติ้ลเออแล้วทำไมถึงคืนชีพขึ้นมาได้ล่ะนี่ก็ต้องไปติดตามจากทั้งสองท่านค่ะ
อืม
ช่วงคอหอยลูกกระเดือก สนับสนุนโดย
แก๊สรถยนต์มาตรฐานยุโรปอาร์ติเกอร์
มาลองขับเฟียสต้า ดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อยากจะถามท่านเจ้าของรถบ้านเราเนี่ยนะครับ ว่าเคยสังเกตกันบ้างไหมว่ารถที่ท่านซื้อมาใหม่ๆเนี่ย
อืม
สมรรถนะหรือว่าประสิทธิภาพเป็นไปตามที่บริษัทรถยนต์เขาโฆษณาหรือเปล่า นะครับ
โอ้ยบ้านเราก็ไม่ค่อยสนหรอก
นั่นน่ะสิโดยเฉพาะเรื่องการประหยัดน้ำมันเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยในอเมริกาเป็นเรื่องใหญ่
อืม ครับ ครับ
นะครับ
บ้านเราจะโม้อะไรก็โม้ไปเถอะ
ก็ว่าไปใช่ไหมเราก็ใช้ไปอย่างที่เราอยากจะใช้
ว่าไป ใช้ไปอืม
มันจะเท่าไหร่ก็ช่างมันใช่ไหมแต่ในอเมริกานะครับมีข่าวว่าทาง
ครับ
หน่วยงานทดสอบสินค้าสำหรับผู้บริโภคเนี่ย
อืม
เขาไปพบว่า Ford C-Max Hybrid เนี่ย
อ๋อ
ซึ่งเป็นรถ เอ็ม พี วี มีพื้นฐานจาก Focus เนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่สามารถทำอัตราประหยัดน้ำมันได้เท่ากับที่โฆษณาไว้
อ๋อก็คือกินน้ำมันมากกว่าที่คุยอะว่างั้นเถอะอืม
กินน้ำมันมากกว่าที่คุย
อืมอืม
ที่คุยไว้คือประมาณ สิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
สำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกลนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าผู้ใช้ใช้ยังไงก็ตามไม่สามารถจะทำได้เกิน สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลย
อ๋อ
ก็ผิดไปเยอะนะ
อ๋อผิดไปเยอะเหมือนกัน
ผิดไปเยอะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็ มีปัญหาขึ้นมาทันทีเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมัน แพงนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่ไม่สามารถจะทำตามที่โฆษณาได้เนี่ยก็ เป็นเรื่องที่
เกินความจริง
เป็นเรื่องที่คนใช้เขารับไม่ได้
เออ
นะครับแล้วก็
เลยไงเขาเขาเขาฟ้องหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ Ford ยี่ห้อแรกนะ มีทั้ง Hyundai มีทั้ง
อ๋อ
Kia Toyota Prius เนี่ยก็เคย มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ
คือภาษาอังกฤษเขาเรียก overclaim
Overclaim นะครับ Ford ก็ยอมรับ
overclaim อืม
ว่า เขายอมรับอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้ว่าตัวเลข
ครับ อืม
ที่เขาเคลมเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขที่ได้จากการทดสอบจริง
อ้าว
เออเขาบอกว่า
ยังไง
เขาไปเอาตัวเลข
ทดสอบปลอมสิ
ไปเอาตัวเลข
อืม
ของรุ่นใกล้ใกล้เคียงกัน
อ้าว
รุ่นใกล้เคียงกันคือ Ford Fusion Hybrid เนี่ย
อ๋อ
ซึ่งใช้เครื่องเดียวกันนี่แหละ แต่หน้าตามันไม่เหมือนกันเอามาคำนวณเอามาคำนวณ
อ๋อ น้ำหนักก็ไม่เหมือนกันอ๋อคำนวณคำนวณ
เอามาคำนวณว่าถ้าเอาเครื่องนี้แต่มาใช้กับ
อ่า
ไอ้ตัวเนี้ย
อืม คือเอาเข้าคอมพิวเตอร์ก็ได้คอมพิวเตอร์ก็บอกได้
เออแล้วมันก็บอกตัวเลขมาเขาก็เอาตัวเลขนี้มาโฆษณาซึ่งเขาบอกว่าไม่ผิด
เออ อืมอย่างนี้ก็มั่วๆ
ไม่ผิดกฎของสำนักงานรักษาสิ่งแวดล้อมของของสหรัฐซึ่งเรียกว่าอี
อืม ครับ
พี เอ เนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้แบบเนี้ย
อืม อ่า
กฎ อนุญาตให้ใช้
อนุญาตใช้และอนุญาตให้อ้างหรือเปล่า
ก็ก็ก็ใช้ได้อะใช้ใช้ตัวเลขได้
ใช้ได้คือใช้อ้างได้อย่างนี้เหรอ
ใช้อ้างได้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ผิดกฎฟอร์ดไม่ผิดกฎแต่ว่า
อ่าก็ใช้ตรงดี ครับ
มันก็ถือว่าไม่จริงใจเพราะว่า มีมีคนบอกว่า Prius เนี่ยไอ้รุ่น
อืม
Prius มีหลายรุ่นเนี่ยรุ่น
อืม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 
ก็ยังใช้แต่ละรุ่นก็ได้ทดสอบใหม่ทุกครั้งแล้วก็
อ๋อก็คือเขาทำจริง
ตัวเลขไม่เหมือนกัน ทำจริงทดสอบจริงในแต่ละรุ่นเลยไม่ใช่ว่า
ทดสอบจริงอ่าแต่ว่าทางนี้เขาทดสอบบนคอมพิวเตอร์
<laughs> ไม่ใช่เอารุ่นนู้นรุ่นนี้มาอ้างแทนนะครับที่สุดฟอร์ดยอมรับแล้วก็ต้องตัดสินใจต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ใช้
เออ
C-Max เนี่ย
อืม
ห้าร้อยห้าสิบเหรียญ คงต่อคันนะฮะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทเนี่ย
ต่อคันที่ซื้อไปเนี่ยเหรอ
ที่ซื้อไป
เอาเป็นเรื่องนะ
คืนไปนะครับ
อ่า
ส่วนผู้ที่เช่าเนี่ย
ครับ
คืนประมาณสามร้อยยี่สิบห้าเหรียญ
อ๋อ
ก็ประมาณหมื่นบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็เคลมใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนตัวเลขใหม่
อืม อืม
อัตราประหยัดน้ำมันเมื่อกี้ สิบเก้าจุดเก้า ใช่ไหมเหลือ
อ่า
สิบแปดจุดสอง
สิบหก เอาสิบแปดก็ก็ตะกี้บอกทำได้สิบหกนี่ก็โดนอีกหรอก
สิบแปดจุดสอง สำหรับการขับขี่แบบผสม สิบเก้าจุดหนึ่ง
เออ
กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับขับขี่ในเมืองและ
เออ
สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับ
รวมกัน
ผู้ที่ขี่บนไฮเวย์ เป็นส่วนใหญ่
อ๋อ เอา
อ่าเขาก็ปรับปรับนะครับ ส่วน อี พี เอ สำนักงานที่บอกว่ามีกฎเมื่อกี้เนี่ยก็เตรียมจะดูแลเรื่องกฎใหม่เรื่องการ
ครับ อืม
กฎระเบียบการคำนวณตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองใหม่ให้มีความถูกต้องแล้วก็ใกล้เคียงกับกับการใช้งานจริงมากขึ้น
ครับที่จริงมันเพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์เนี่ยมันต้องเอาสองตัวมาคุยกันคือตัวที่ใช้ในเมืองโดยเฉลี่ยซึ่งจริงๆนะมันมีมันมีของญี่ปุ่นก็มีของฝรั่งก็มี
ครับ ครับ ครับ
เขาขับใช้เกียร์ไปสักหน่อยหนึ่งเกียร์สองแล้วก็หยุดนิดนึง
อืม
แล้วก็ไปเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วหยุดนิดนึงแล้วมาเลาะเกียร์หนึ่งใหม่คือขับเป็นโหมดเขาเรียกเป็นโหมดนะ
ครับครับ
สิบโหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยความจริงก็เป็นอัตราที่ทดแทนของในเมืองได้
อืม ครับ
แล้วก็ไปจับเอาไอ้อัตราที่เขาวิ่ง วิ่งไอ้ต่างจังหวัดว่างั้นเถอะแล้วเอามารวมกันคละกันตรงนี้ผมว่าเป็นธรรมที่สุด
ครับ
คือแทนที่เราจะบอกว่าอย่างอย่างของเราเนี่ยเราเราจำเป็นที่จะต้องทำอีกอย่างหนึ่งของเราเวลาเราทดสอบรถเนี่ยเราต้องทำที่ความเร็วคงที่เพราะว่าอันนี้มันทำมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ อืม
แต่ตรงนี้ก็เอาละเมื่อมันเทียบไอ้คงที่คงที่ด้วยกันเนี่ยมันก็ก็พอรับกันได้
คือมันก็เปรียบเทียบกันได้
ใช่แต่ถ้าเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งเรายังไม่ยังไม่ก้าวหน้าพอที่จะทำอย่างนั้นได้
อืมอืม
มันก็เลย บริษัทต่างๆก็ต้องต้องเคลมตามที่มันควรจะเป็น
ครับ
ไม่งั้นก็ overclaim
และและจากประสบการณ์ที่ได้ลองของจริงมา
ครับ
หลายสิบปีแล้วเนี่ย พบว่าตัวเลขที่เราทดสอบได้กับตัวเลขที่เราเคลมเนี่ยมัน ต่างกันเยอะไหม
คือคือตัวเลขเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ทดสอบแบบเดียวกับเราเนี่ยก็คือใช้เคลมตัวเลขที่ความเร็วคงที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เคลมหกสิบ
ครับ คงที่อืม
แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับเอ่อตอนหลังเนี่ยก็พอมันมีไอ้โหมดอย่างที่ว่าเนี่ยโหมดในเมืองกับโหมดโหมดนอกเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็หันไปใช้วิธีนั้นแล้วก็จะกินน้ำมันมากกว่าที่เราที่เราเคลมที่หกสิบ
อืม
เพราะหกสิบนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวเลขที่เอ่อทำยากอะทำยากนะแต่มันเป็นตัวเลขมาตรฐานที่พอจะเทียบได้ไงว่าเครื่องสมมุติว่าเครื่องพันหกด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับไอ้คันนี้กินยี่สิบโลลิตรอีกคันหนึ่งกินยี่สิบเอ็ดโลลิตรเนี่ยก็ให้ให้เห็นนะว่าไอ้เนี่ยมันต่างกันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ว่าไป นะครับตรงนี้คือหมายความเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูว่ามันมันกินต่างกับเพื่อนๆยังไงเนี่ยได้
อืม ครับ ครับครับ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่สะท้อนจริง
อืม
ของการกินน้ำมันของรถคันนั้นที่ใช้ใช้งานจริง
ครับ
แต่บริษัทต่างๆนี่เขาควรจะทำอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
ก็คือผสมมาแล้วก็ให้มันเป็นความจริงอ่ะ
อืม
อย่างเคลมสิบเก้าแล้วได้สิบหกเนี่ยก็ต้องโดนปรับอ่ะ
ครับ
นะอันนี้ก็ต้อง
แต่เมืองไทยไม่มี
เมืองไทยก็ไม่สนอยู่แล้วคนไทยเราแหมมันอะไรก็ได้อยู่แล้วนะ
<laughs> แล้วถ้าเราสนนะเราจะไปพึ่งใครสสคบ
เฮ้อ สคบไม่รู้จะพึ่งได้ไหมก็เขาอาจจะไม่ละเอียดถึงอย่างนั้นก็ได้นะ
ใช่ไหม ครับ อืม
มันต้องมีอย่างสถาบันยานยนต์หรืออะไรเนี่ยซึ่งซึ่ง
ใช่
อาจจะต้องมีเครื่องมือซึ่งทำไอ้ทดสอบไอ้สิบโหมดเนี่ยได้นะ
เออครับ
แล้วก็ลองดูแต่ทุกคนจะต้องผ่านไอ้วิธีการแบบนั้นและถือเป็นมาตรฐานแบบไทยสมมตินะ
เออ ครับ ครับ
ตรงเนี้ยก็ต้องลองคิดกันดู
น่าจะดี น่าจะดีกว่า
ต้องลองคิดกันดู
นะครับก็ต้องรอเรื่องอะไรนะ สนามทดสอบเรื่องอะไรใช่ไหมส่วนทดสอบอะไรซึ่ง
อ๋อครับครับ ใช่
ไม่รู้เมื่อไหร่ไปดู Saab ดีกว่า
ครับ
Saab เนี่ยที่เราทราบดีก็คือล้มละลายไปแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของใหม่นะครับซึ่งก็คือบริษัท
ครับ
เอ็น อี วี เอส National Electric Vehicle Sweden เนี่ยเป็นผู้ถือสิทธิ์เจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของแบรนด์
ครับ
Saab ตอนนี้เนี่ย
ครับ
เขาประกาศจะ เริ่มผลิต Saab รุ่นใหม่ละ ในสวีเดนนะฮะในบ้านเกิดเนี่ย
อืม โอ้ข่าวดีเนาะอืม
กำลังกำลังข่าวบอกว่ากำลังทดสอบ
ครับ
เพื่อจะเริ่มผลิตรถยนต์โดยรุ่นแรกเนี่ยเขาคาดว่านะครับจะเป็น Saab เก้าสิบสาม
อืม
Compact Sedan
ครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ด้วยคือเดือนกันยายนนี้แหละจะผลิตแล้วเป็นตัวถังซีดาน
โอ้เหรอ อ๋อ
ซีดานและเปิดประทุนนะครับปรับโฉมใหม่เรียบร้อย
อืม ครับ
โดยระยะระยะแรกเนี่ยจะผลิตรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดามาก่อนเครื่องยนต์ก็คงเป็นเบนซินธรรมดาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นไฟฟ้า
อืม Saab นี่นะก็ลือกันจริงทีแรกนะครับตอนที่เขาล้มละลาย
ครับ ครับ
แล้วเขาจะขายกิจการเนี่ยทางจีนเนี่ยสนใจจะซื้อแต่ปรากฏว่ามันติดเรื่องกฎหมาย
ครับ
คือกฎหมายของสวีเดนเขาไม่ยอมให้เอาแบรนด์ที่ มีการผลิตเครื่องเครื่องยนต์สำหรับอากาศยานด้วยเนี่ยเอาไปขายให้ต่างชาติเพราะ
โอ้
Saab นี่ก็ทำเครื่องบินด้วยเนี่ย
อ่าครับ
อ้าวคราวนี้พอจะซื้อไปเดี๋ยวความลับรั่วไหลอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับครับ
ก็เลยไม่สำเร็จเสร็จแล้วก็เนี่ยต้องขายกันเองอยู่ในประเทศ
ครับ ครับ
ก็ยังยังสงสัยกันอยู่ว่าพอทำเองในประเทศแบบเดิมเนี่ย
อืม
มันจะคิดกันแบบเดิมหรือเปล่า
ครับ
แล้วมันจะเจ๊งแบบเดิมไหมเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องดูกันนะครับแต่ Saab เป็นรถยี่ห้อหนึ่งที่มีคุณภาพดี
แล้วมันจะสตาร์ท รูกุญแจสตาร์ทจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า นะครับ
<laughs> ต้องดูกันไปนะครับ
หาไม่เจอ ไปดู บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้แน่นอนนะครับจะสร้างโรงงานแห่งใหม่ในเม็กซิโกกำลังศึกษาความเป็นไปได้นะครับที่จะสร้างโรงงาน
ครับ อืม อืม
ที่เม็กซิโก
ครับ
นะครับ แม้ว่าจะมีการประกาศเขตการค้าเสรีระหว่างยุโรปกับอเมริกาแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ไม่สร้างที่อเมริกาจะไปสร้างที่เม็กซิโก
ครับ
เป็นแผนระยะยาวก็อาจจะสิบปีข้างหน้า
อ๋อ
แต่เขาก็บอกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นเป็นบริษัทรถยนต์ที่สร้างโรงงานไวมาก
เซอร์ไพรส์เก่งทำเซอร์ไพรส์เก่ง
ครับก็บอกเขาบอกว่าให้ดูโรงงานแห่งแรก
ครับ
ในอเมริกาเนี่ย เมื่อปีเก้าสิบสองใช้เวลาสร้างแค่ยี่สิบสามเดือน
ไม่ถึงสองปี
<laughs> ประมาณสองปีเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นก็ มันอาจจะไม่ใช่แผนสิบปีก็ได้อาจจะ
อาจจะเป็นการรับลวงพรางหรือเปล่าใช่ไหมเออ
สองสามปีนี้ อ่าสองสามปีนี้ก็อาจจะมีโรงงานที่เม็กซิโกแล้วนะครับ
คือเม็กซิโกตอนนี้มันเป็นแหล่งที่ใครๆก็พยายามที่จะไปสร้างโรงงานเพราะมันเชื่อม
ครับ ครับ ครับ
เชื่อมระหว่างอเมริกาข้างบนกับข้างล่างนะเหนือกับใต้เนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะเม็กซิโกตอนนี้กำลังเนื้อหอมอยู่นะ
อืม
ก็ไม่รู้อันนี้เร็วๆเนี่ยผมว่าคงจะได้เห็นแล้วล่ะไม่ใช่สิบปีอะ
เขาบอกแรงงานก็มีคุณภาพแล้วก็อัตราค่าจ้างก็ย่อมเยานะครับที่ไป
ครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องหนีเข้าเมืองไง
เออ
ก็
ก็อยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่นั่นแหละนะ
ก็อยู่ที่นั่นเลยเออแล้วก็ทำเลย
ที่ไปแล้วก็มี Audi ไปแล้ว Benz ไปแล้ว Nissan Honda Mazda ไปอยู่ที่เม็กซิโก
ครับ ครับ ครับ
เรียบร้อยนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะตามไป เร็วๆนี้แหละนะครับ ไปดูมินี่บ้างชื่อมินี่แต่ว่า
ครับ
เขาบอกว่าจะเดี๋ยวนี้จะกลายร่างแล้วไม่มีเอ่อจะผลิตรุ่นใหญ่ๆออกมา
อ๋อ
อย่างที่มีก็มี Paceman มี Countryman เนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีแผนอีกว่าในอนาคตจะมีตัวถัง crossover ที่ใหญ่กว่า Countryman อีก
โอ้โหก็มันจะไม่มีนี่แล้วไงมันจะกลายเป็นใหญ่ๆแล้วแม็กซี่แล้ว ต่อไปอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนะ
<laughs> เออ ครับ
เออ
คือคือมันเป็นการคาดผิดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาบอกว่าเขาตอนแรกคิดว่า
ครับ
พอคนใช้มินี่เนี่ยโตขึ้นมีตังค์มากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปใช้
อืม
บี เอ็ม
อ๋อแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น
แต่ไม่เป็นอย่างนั้นเราบอกว่า
ไอ้ชอบมินี่ก็รักมินี่
มินี่ก็มินี่
อ่า
ตลอดไปเงี้ยก็เลยอยากได้มินี่ที่ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องทำมินี่ที่ใหญ่ขึ้นออกมา
เออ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  ครับ
ตอบสนองนะครับ แล้วรุ่นใหม่ที่จะเปลี่ยนโฉมเร็วๆนี้เนี่ยคาดว่าจะมีตัวถังแฮชแบ็กห้าประตูออกมาด้วย
อืม อืม
นะครับ อ่าแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีตัวถังซีดานสี่ประตูออกมาอีก
อ๋อครับโอ้ออกมากันใหญ่เลย
มันก็ไม่ใช่มินี่แล้วมั้งหรือไง
ก็บอกแล้วไงมันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นมินี่แม็กซี่มินิเมื่อก่อนมันมีมินี่มีดี้แล้วก็แม็กซี่
ครับ
ต้องเนี่ยต่อไปสงสัยต้องใช้แบบเนี้ย
เจ้านี้ก็ชื่อก็เรียกยากมินิคูเปอร์คูเป้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับ
และทั้งหมดนะคะคือเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะที่เราทั้งสองคนนะคะรวมทั้งทีมงานรายการ Carnatomy ตั้งใจนำมาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะค่ะ
ใช่แล้วละครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อติชมรายการเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท auto อินโฟ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือจะทาง Facebook ก็ได้ครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คานาโตมี่ ครับผม
ก็สามารถเข้าไปพูดคุยนะคะหรือว่าเข้าไปชมรายการย้อนหลังใน Facebook ของเราได้ด้วยเช่นกันที่สำคัญค่ะมีการเล่นเกมใน Facebook อีกด้วยนะคะเข้าไปแจกของรางวัลคุณผู้ชมก็เข้าไปได้เช่นกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะกับ Carnatomy ทุกคืนวันพุธแบบนี้ค่ะห้าทุ่มทาง Speed Channel นะคะในช่องหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วก็ช่องหกสิบเก้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ